ไก่แบบน่ากินมาก ค่ะ อันนี้เป็นหมึกน้ำดำนะคะ สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะทริปนี้เราก็จะพาไปเที่ยวเกาะกูดจังหวัดตราด เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะคะ ที่นี่ก็จะมีความสวยงามของชายหาดแล้วก็น้ำทะเลที่ใสมากๆเลยนะคะไปตอนนี้เราก็พร้อมละเดินทางกันค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะทริปนี้เราก็จะเช่ารถจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่เกาะกูด ตอนนี้รถเช่าของเราก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ไปเดินทางกัน จากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ไปเกาะกูด แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป ต่อเรืออีกทีหนึ่งที่ท่าเรือนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เสือดำโกนะคะ เป็นจุดขึ้นเรือแหลมศอก ราคาค่าเรือข้ามไปเกาะกูดนะคะ ก็คนละ 600 บาท แล้วก็ค่าฝากรถนะคะ รถยนต์ก็วันละ 50 บาท ตอนนี้เราก็รอรถมารับนะคะ ไปท่าเรือ เหนื่อยมากเลย ทั้งวัน <laughs> เพิ่งมาถึง ตอนนี้รถเราก็มาแล้วนะคะ เตรียมไปขึ้นเรือ <laughs> ที่ท่าเรือ สำหรับค่าเรือนะคะของเสือดำโกเนี่ยก็ไปกลับนะคะ คนละ 600 ก็รวมแล้วก็คือ 1,200 ตอนนี้ก็ถึงท่าเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกัน บนเรือเขาก็มีเสื้อชูชีพให้ครบทุกคนเลยนะคะ โยกเยกโยกเยก เรือก็ลำใหญ่โอเคอยู่นะคะ อันนี้ไปเที่ยวแล้วไม่นอน โยกเยก หวังว่าจะไม่เมาเรือนะเนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงเกาะกูดแล้ว เย้ <laughs> เดี๋ยวเรากำลังเดินไปขึ้นรถของรีสอร์ทนะคะ เขามีรถมารับ ไปที่เดียวกันค่ะ แต่ละคน เย้ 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 ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลือกพักที่ซีฟารีสอร์ท ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องกัน นี่ที่พักของเรานะคะ สะอาดใช้ได้ นี่ในห้องพักเขาก็มีตู้เย็นให้นะคะเนี่ย ตู้เย็น มีทีวีให้ เดี๋ยวดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะคะ นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำสะอาดใช้ได้เลย แต่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมชายหาดของรีสอร์ทกัน ว้าว บรรยากาศดีมากเลย สวยๆ ตอนนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะ สำหรับแบบนั่งชิลๆ ว้าว สวยมากทุกคน ว้าสบายมากเลยค่ะ นอนฟังเสียงคลื่น อาหารเย็นค่ะ ยำทะเลนะคะ อาหารทะเลแบบสดๆ นี่จัดหมูกระทะไปหนึ่งกลุ่มทุกคน <laughs> ก็มีนี่ตำไทยไข่เค็มนะคะแซ่บมาก กินข้าวกันค่ะทุกคน กุ้งเนื้อเด้งๆ ทานอาหารอิ่มละ เดี๋ยวเราไปเดินย่อยอาหารกัน ตอนกลางคืนแบบคลื่นแรงมาก ตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่าตกปลาจาระเม็ดด้วย พี่คนนี้ก็บอกว่าแป๊บเดียวเขาได้ละ <laughs> ปลาจาระเม็ดเยอะนะคะตรงเนี้ย สวัสดีตอนเช้าที่เกาะกูดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เที่ยวรอบๆเกาะกูด อากาศตอนเช้าแบบดีดีนะ เมื่อเช้าฝนตกเย็นสบายมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ครึ้มๆนะ อันนี้ก็ เหมาะสำหรับขับมอเตอร์ไซค์เที่ยว <laughs> ไม่ร้อน เมนูอาหารเช้าของที่นี่นะคะ เขาก็จะมีเป็น ข้าว เป็นผัดมาม่า อันนี้เป็น ผัดกะหล่ำ กะเพราซีฟู้ดนะคะ น่ากินมาก อันนี้เป็นพวกไส้กรอกแฮม แล้วก็สลัด เป็นพวกขนมปังนะคะ ครัวซองแพนเค้ก สำหรับที่ซีฟารีสอร์ทนะคะ เขาก็จะมีบริการเป็นน้ำดื่ม แล้วก็กาแฟโอวัลตินขนมปังนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถทานได้ตลอดทั้งวันจนถึง3ทุ่มเลย สำหรับใครที่พักที่นี่นะคะ ก็สามารถ พายเรือคายักได้นะคะ อันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไปค่ะทุกคนเราจะพาขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเกาะกูดกัน ไปดูกันว่าที่ไหนน่าเที่ยวบ้างไป คนละขับเราพร้อมละ <laughs> ไปพร้อมเดินทางค่ะทุกคน <laughs> เบาะมันร้อน ตอนนี้ก็ประมาณ 11:30 นะคะ เราก็จะไปแวะทานข้าวก่อนที่เกาะกูดเนี่ยนะคะ ก็จะมีร้านส้มตำที่ขึ้นชื่ออยู่ร้านหนึ่งนะคะ ก็คือร้านส้มตำโคราช ส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆแวะกินข้าวเที่ยงที่ร้านตำโคราชของเจ้า น่ากินมาก ตำข้าวโพดไข่ต้ม ตำตีนไก่น่ากินมาก ส้มตำนะคะ แซ่บมาก ไก่แบบน่ากินมาก หอมหอม ไก่ย่างอร่อยมากเลย ตอนนี้เราก็มาแวะที่หมู่บ้านชาวประมงอ่าวใหญ่นะคะ จะไปเดินชมหมู่บ้านเขาว่ามีอะไรบ้าง อันนี้บ้านเขาก็จะยกสูงแบบนี้เลยนะคะ ส่วนมากที่นี่เขาก็จะทำอาชีพประมง โอ้ ตรงเสาบ้านนี่แบบมีหอยเกาะเต็มเลยดู โอ้หอยเม่นค่ะทุกคน สดๆโอ้กุ้งสดๆเลย
ตอนนี้คือร้านอาหาร
อันนี้เป็นปูม้า อันนี้ก็จะเป็นเรือประมงของชาวบ้านนะคะ ที่ใช้ออกหาปลาอาหารทะเลนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยฝนตกด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปทานอาหารร้านนุชซี่ซีฟู้ดกันนะคะ อาหารของเรามาแล้วค่ะ อันนี้เป็นหมึกน้ำดำนะคะ อร่อยมากเลย อันนี้ไม่หวานเท่าไหร่นะคะ รสชาติอร่อยอะ
รส
อันนี้เมนูยำปูม้า ปูม้าแบบสดมาก
ปากดอก
ป้าเป็นมาโวยไปโวยมา เหลือเค็มเดียว
แล้วก็ ซีเซียอย่างตั้งแต่นี่พัก
เนื้อเด้งๆ สดๆ
มาก ผมได้น้องไปเคยไปกินละอร่อย
มันมีกะร้านนี้
รสชาติแบบจัดจ้านอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ยำหอยนางรมค่ะ
ไปซื้อไอ้ก็ที่ไม่โคนะ
น่ากินมาก นี่ค่ะ อันนี้เป็นเมนูกั้งทอดกระเทียมนะคะ ทุกคนสดสด อันนี้กุ้งอบเกลือนะคะ สดสด ยำหอยนางรม
แต่ พี่ ปูม้าเนี่ย
หอยนางรมแบบสดมาก อร่อย เราก็อยู่ที่หาดของเจ้านะคะ ก็เป็นชายหาดที่ยาวที่สุดในเกาะกูดนะคะ แล้วก็วิวสวยมากๆเลย ที่นี่จุดไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นต้นมะพร้าวคู่นะคะ ที่นอนราบไปกับชายหาดนะคะ นี่นะคะทุกคนที่เป็นจุดไฮไลท์ของหาดของเจ้านะคะ เป็นต้นมะพร้าวคู่นี่ อันนี้เขาแบบว่าต้นเขานอนราบมากับชายหาดเลยนะคะ ระหว่างตรงกลางของต้นมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะมีแบบชิงช้าให้เรานั่งถ่ายรูป ว้าว วิวสวยมากเลยค่ะมุมนี้ มีปลาหมอด้วยค่ะทุกคนตัวเบ้อเร่อเลย หล่อห้ามแยกเที่ยวเลยนะ น้ำใสมากๆเลยค่ะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบปะการัง อันนี้เรามองเห็นตัวปลาเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือนะคะ รอขึ้นเรือรอบ 10 โมงกลับนะคะ ก็ทริปเกาะกูดนะคะ สนุกมากนะคะ เกาะสวยบรรยากาศดีนะคะ น้ำใสมากๆเลย แต่ว่าคือทริปนี้ <laughs> เราไม่ได้พายเรือคายักแล้วก็ไม่ได้ดำน้ำเพราะว่า ฝนมันตกนะคะ ช่วงนี้เป็นมรสุมเข้า แต่ก็โอเคนะคะ ธรรมชาติแบบงดงามน้ำใสมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ฝั่งค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือแหลมศอกแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็จะไปหาของกินอร่อยอร่อยแล้วก็ ไปเที่ยว ในเมืองจันทบุรี ไป เดี๋ยวเจอกันที่นู่นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะแวะไป ซื้อทุเรียนนะคะ เราจะชิมทุเรียนตราดก่อนนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง
แต่ของไม่ดีไม่มีขาย
เอาใหม่อีกรอบนึง <laughs> จะเหมือนเดิมไหม
ของไม่ดีไม่มีขายไม่หลอกผู้บริโภค เฮ้
อันนี้ของยี่ห้อของลุงอะไรนะ <laughs> ลุงหมู
ลุงหมูอยู่เอาช่อปีหน้ามากินฟรีวันที่20เมษา
อ๋อได้ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าเพราะปีนี้หมดแล้ว อุ้ย แม่สวยสง่าเลย
ว้า ไหน ว้าว
ว้าว แม่เลือกเก่งเนี่ย
ดู
เอา
ภูใหญ่มาก
บอก แม่
นี่
ขายคุณภาพ
เม็ดนิดเดียวเนื้อเยอะมาก
ไม่ได้ว่า ขายเอากระตัง ฮะ ของมันมีคุณภาพไม่มีขายตะหมูอยู่เอาช่อ บอกเขาด้วย
อร่อยมากทุกคน หวานมัน ทุเรียนเมืองตราด
สวนตะหมูบอกเขาสวนตะหมู
สวนตะหมูสวนตะหมู
สวนตะหมูอยู่เอาช่อ
ติ๊บเที่ยวหน่อย
อันนี้แถวนี้แบบมีแต่สวนทุเรียนนะคะสวนทุเรียนแบบเป็นพุ่มๆนะ
อันแรกอร่อยว่ะ ที่เป็นน้ำอันแรกชิมมันอ่ะ
ต้นไม่สูงนะคะแถวนี้ เดินทางต่อค่ะทุกคน ทริปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย